สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้จะเป็นคลิปเที่ยวนะคะ คนไหนที่สนใจอยากจะไปเที่ยวสเปนนะคะ ที่เมือง Mallorca นะคะ Mallorca คือเป็นเกาะค่ะ เป็นเกาะของเมืองสเปนนะคะ ไม่ใช่ของเยอรมันนะ เป็นเมืองสเปน แต่คนทั่วไปจะคิดว่าเกาะเนี้ยเป็นของคนเยอรมันไม่ใช่ค่ะ เป็นของคนสเปนเนาะ แล้วก็Mallorca ไม่ใช่เฉพาะมีแบบบาลามันเท่านั้นนะคะ Mallorca ยังมีหลายเมืองที่แบบว่า ยังไงล่ะมันก็แบบ มีความสงบไม่ใช่เมืองปาร์ตี้อย่างเดียวค่ะ ใครที่คิดว่าเป็น Mallorca คือเมืองปาร์ตี้นี่ก็คือเข้าใจผิดค่ะ เมืองบางเมืองยังเป็นเมืองที่คุณสามารถได้ท่องเที่ยวแล้วก็สงบด้วยนะคะ ยังไงเราก็ต้องไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะนะ ก็อยากให้ดูว่าคุณต้องไปเมืองไหนบ้างนะคะ ถ้าคุณไปสเปนแล้วไป Mallorca นะคะ เมือง Mallorca คุณต้องไปตรงไหนบ้างนะ โอเค ชมคลิปกันเลยค่ะ Mallorca เครื่องลงแล้วค่ะ รีวิวโรงแรม4ดาวนะคะ ก็จะมีเตียง2เตียงแบบนี้นะ แล้วก็จะมีกระจกค่ะให้ มี2ห้องค่ะ เป็นสตูดิโอ แล้วก็จะมี เขาเรียกอะไรอะตู้เสื้อผ้านะ มีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ พูดถึงในยุโรปอะค่ะ ถ้าแถวแถบสเปน แถบอิตาลีนะคะ คือ เพื่อนๆ ถ้าอยากจะจองมานะคะ ต้องจองโรงแรม ระดับ เราคิดว่า3ดาว 4ดาว 5ดาวขึ้นไป เพราะว่า เขาทำความสะอาดไม่ค่อยสะดวกค่ะ นี่คือห้องนั่งเล่นนะคะเพื่อนๆ ก็คืออย่างที่บอกมี2ห้องนะคะ ก็ ในระดับ4ดาวแล้วก็จะมีบาคอนด้วยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะบาคอน บาคอนจะเป็นอย่างนี้นะคะ อยู่ชั้น4ค่ะ เปิดก็ได้ค่ะ นะคะ ภายนอกจะเป็นอย่างนี้ เพื่อนๆ ไม่ได้ดำกันเลยทีเดียว นะคะ สีแบบสวยมากเลยอะ โอ้ไม่ต้องไปดำน้ำกันเลย โอ้ หลายคนลุ้นไปด้วยกันค่ะ สูงมากค่ะ ต้นแบบสูงมาก อันนี้ก็อยู่ข้างบนแล้วค่ะ เตรียมตัด นะ คือใส ใสมรกตใส ใสกว่าหน้าแต้ว <laughs> แล้วกันนะคะ ใสเรือนกระจกค่ะ น้ำมรกตเป็นแบบนี้ค่ะ น้ำมรกต นะคะ สวยมาก สวยอย่างไร สวยเหลือล้น สวยเหลือหลาย
Wow, schon wie cool der ausschaut. Benjamin, da bleiben. Nein! Ich sehe dich nicht im Finstern. Guck mal bitte.
อยู่ค่ะเพื่อนๆ ให้นั่งเรือ
Eisberg.
อยู่ค่ะเพื่อนๆ ให้นั่งเรือ Mallorca โอ้โห ผู้หญิงแก่นะคะ สวยมากเลย ไส้กรอกนี่อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้อร่อยจริงๆ อาหารของเขานะคะมีไก่ นี่คือ Fischmarkt นะคะ ปลาค่ะปลาทั้งนั้นเลย
Aber mehrere Hallen, das gibt's nicht.
ไปถ่ายกันใกล้ๆเลยค่ะ